ห้อยให้ดูชัดๆเลขหางประทัดไอ้ไข่ยัดข้างกระเป๋า สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะมีข่าวของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไป ชม เลขเด็ดของไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยนะคะซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ พระอาจารย์สมหวังญาณสัมปันโนรักษาการเจ้าอาวาสวัดสนามชัยและลูกศิษย์นะคะ ได้ ทำการนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลพร้อมกับทำการบวงสรวงไอ้ไข่วัดสนามชัยนะคะชาวบ้านนักท่องเที่ยว เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยนะคะ แล้วก็ไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดที่ ไอ้ไข่เลยนะคะ นี่เลยนะคะบรรยากาศที่วัดจะเป็นแบบนี้นะคะ ผู้คนจะเดินทางมาเยอะแยะมากมายนะคะบางคนก็มาขอโชคขอลาภบางคนก็มาแก้บนนะคะซึ่งของแก้บนไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยนี่ เยอะไปหมดนะคะเต็ม แน่นเอียดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น รูปปั้นไก่นะคะ หนังสติ๊กของเล่นเยอะไปหมดนะคะเสื้อผ้าชุดทหารนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ เด็ดแค่ไหนแม่นแค่ไหนท่านคงทราบดีนะคะว่า เด็ดแค่ไหนนะคะเห็นจากของแก้บนแล้วคงทราบดีนะคะ นี่เลยนะคะ เมื่อบรรดาคอหวยนะคะ มาแก้บนแล้วก็จะไปส่องเลขเด็ดนะคะซึ่งงวดนี้นะคะนี่เลยเป็นที่สังเกตนะคะว่าบริเวณกระเป๋ากางเกงไอ้ไข่เห็นชัดเลยนะคะว่ามีเลขหางประทัด โผล่ออกมานะคะนั่นก็คือเลขนี่เลยนะคะ85กับ847นะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ คน มาขอโชคขอลาภก็จะเห็นภาพนี้กันนะคะแต่ละวันนี้จะมีคนเดินทางมาขอโชคขอลาภกันเนืองแน่นเลยนะคะ ซึ่งไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยนี้นะคะได้นำมวลสารกระถางธูปนะคะนำมา ปั้นเป็นไอ้ไข่นะคะแล้วก็มาตั้งไว้ที่วัดสนามชัยนะคะเพื่อให้ชาวบ้าน มาขอโชคขอลาภนะคะแล้วก็มากราบไหว้บูชานะคะบางคนสมหวังดังใจก็จะนำสิ่งของมาแก้บนนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นไก่นะคะชุดทหารหนังสติ๊กแล้วก็ของเด็กเล่นต่างๆนะคะและที่สำคัญคือเสียงประทัดจุดแก้บนนี่ดังกึกก้องตลอดทั้งวันนะคะซึ่งจะเห็นว่าแต่ละงวดนี่มีการนำประทัดไป วางไว้ใน ที่ต่างๆของไอ้ไข่นะคะไม่ว่าจะเป็นคล้องคอซึ่งงวดนี้มีเลขหางประทัด โผล่ออกมาจากกระเป๋ากางเกงนะคะนี่เลยนั่นก็คือเลข85กับ847นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ